อ่ะสวัสดีครับ วันนี้สวัสดีครับ วันนี้พี่ตีก็มา เรียนกับมาสอนนักเรียน VIP นะน้องอ้อนใช่ไหม น้องอ้อน น้องอ้อนเป็นนักเรียน VIP แต่ว่าเป็นการสอนออนไลน์นะครับก็สะดวกกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเดินทางเนาะน้องอ้อนก็ไปมา เดินทางบ่อยไม่ค่อยมีเวลาเรียนสมัครเรียนไปเป็นเดือนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่มีเวลาว่าง จะเข้าเรียนพอดีช่วงนี้อยู่ก็เลย
สมัคร
เรียน
จนพี่ตีลืมไปแล้วอะนะ ทักเข้ามา
แล้วพี่ต้องลืมหนูแน่ๆ
<laughs> โอเคน้องอ้อนสมัครคอร์สไพ่ทาโร่นะก็เรียนไปทั้งหมด3ครั้งครั้งละประมาณ2ชั่วโมงนะเรียนตั้งแต่ไพ่ใบแรกจนถึงไพ่ใบสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็ จนวันนี้เรียนจบแล้วนะอ่านไพ่อะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่ตีจะ ถามน้องอ้อนหน่อยว่าเรียนกับพี่ตีเป็นยังไงบ้างได้อะไรบ้างนะเชิญน้องอ้อนเลยครับ
สำหรับ การมา เรียนกับพี่สีในคลาสออนไลน์นะคะเป็นคลาส VIP นะคะก็ มีความรู้สึกว่า แต่ก่อนก็เหมือนแบบว่าเราก็ดูไพ่แต่เราก็ไม่ได้รู้ความหมายแบบ ความหมายจริงๆทุกใบแล้วก็เราจำความหมายไม่ได้เราก็จะเปิดตำราหรือเปิดดูความหมายอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแบบมาเรียนกับพี่แล้วก็ พี่ก็ทำให้แบบว่าการดูไพ่มันง่ายขึ้นคือพี่จะสอนแบบว่าให้เราดูแล้วก็ให้เราอ่าน จากหน้าไพ่เลยแบบว่าไพ่ แต่ละใบมันก็จะมีความหมายอยู่แล้วให้เราอ่านความหมายจากภาพได้เลยทำให้มันง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ ก็ทำให้ เข้าใจการอ่านไพ่ทาโร่ได้ มากกว่าแต่ก่อนแล้วก็ คิดว่า พี่ตีสอนเข้าใจง่ายดีค่ะก็อยากให้เพื่อนๆที่สนใจนะคะก็ลองมาเรียนกับพี่ตีดูนะคะแบบ คิดว่า พี่ตี แกสอนสนุกมากค่ะอยากให้เพื่อนๆลองมาเรียนดูอะค่ะ
โอเคแล้วเรียนไปแล้วเอาไปใช้ด้วยนะ
ก็ปกติก็คิดว่าต้องเอามาเรียนมาดูดวงตัวเองนะคะเพราะว่าเป็นคนชอบดูดวงอยู่แล้วแล้วก็ดูดวงให้กับแบบเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่แบบเขาสนใจดูอย่างเงี้ยเขาก็จะมาถามเราแล้วก็ ดูให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคก็
ต้องให้
<laughs> เดี๋ยวเอาไปใช้ได้แน่นอนนะเดี๋ยวลูกดวงตึมนะถ้าเกิดมีอะไรให้พี่ตีช่วยแชร์ก็บอกได้นะ
ค่ะ
โอเคก็ เดี๋ยวพี่ตี๋ให้พรก่อนนะให้น้องอ้อนนะครับ นำความรู้ไปได้ใช้ประโยชน์นะครับดูดวงให้กับคนที่เขามีปัญหาแล้วก็ชี้ทางออกให้กับเพื่อนๆนะครับลูกดวงที่มีปัญหา แล้วก็ขอให้น้องอ้อนประสบความสำเร็จในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานดูดวงเรื่องของงานธุรกิจส่วนตัวทุกอย่างสุขภาพความรัก ครอบครัว ขอให้ประสบความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนับจากนี้และตลอดไปนะครับ
ขอบคุณมากค่ะแล้วก็
โอเค ได้เลย
ฝากด้วยนะคะคือแบบว่าถ้ามาเรียนดูดวงกับพี่ก็เหมือนได้ดูดวงตัวเองฟรีด้วย <laughs> พี่ก็
ใช่ใช่
เราด้วย
แม่นไหมดูดวงตัวเองแม่นไหมที่เมื่อกี้พี่ตี๋ดูให้
ใช่ แม่นนะคะ
เป๊ะเลยนะ
ค่ะ
<laughs> เอาไว้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
โอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องอ้อนอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดมีอะไรให้พี่ตี๋ช่วยทักมาหาได้ตลอดเวลานะครับเราเป็นนักเรียนกันแล้วก็มีอะไรคุยกันได้นะครับ
มากค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะถ้าเกิดสมัครเรียนคอร์สไหนก็ทักมาได้นะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเค โชคดีสวัสดีครับบ๊ายบาย อ่า